โอเคครับสวัสดีครับ พบกับผมEmiyaSanZ นะครับ ก็วันนี้ต่อกันกับเกม เดี๋ยวนะเกมอะไรไหม ดูก่อน ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันชื่อว่าPeerless Lust อะไรเนี่ยเลย ก็เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีผมก็ลืมแล้วนะ เดี๋ยวสักครู่ อันนี้เป็นแอปมาให้เลย สบายๆ PC ผมก็มีตัวโหลดแยกด้วยนะเผื่อคนเล่นใน PC เดี๋ยวผมมาแบบอ่านชื่อเกมอ่ะ อ๋อชื่อเกมชื่อไทยผมตั้งว่าตัณหาที่ไม่มีใครเทียบได้นะ เหมือน อะไรสักอย่าง โอเคเข้ามาเจอหน้าปก ถ้าชอบก็อย่าลืมโดเนทด้วยเด้อ ก็นี่แหละ โอเคสำหรับผมก็ปกตินะ เข้ามาเช็คตั้งค่าก่อนเลย เป็นภาษาไทยยังกดข้ามอะไรยัง จริงๆอันนี้ไม่ต้องเปิดก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบข้ามมาเกมแนวเนี้ย กดเริ่มคนชื่ออะไร ผม Emiya ครับ ยืนยัน คือ มันให้เป็น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราใส่เองได้ไหมเจ้าของบ้าน เรียกว่าแม่บ้านแล้วกัน หรือเรากด enter ไปเลยก็ได้นะ มันจะเป็นแบบ ไปเลยอ่ะ คืออะไรอ่ะผู้เช่าเริ่มต้น ไงดี อ่ะ ใส่ มั่วแล้วชิโร่แล้วกัน เพื่อนอลิสใช่ มันแปลว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ใช่ไหมช่างมัน มันเป็นความสัมพันธ์เนี่ย ข้ามบทนำใช่ไหม ผมจะข้ามดีไหมวะทุกคน กดไม่แล้วกัน กันทามาวะ คือถ้าเกิดว่า เห็นนี่ไหมคำอ่านมันจมดินลงไปใช่ไหมครับกดเข้าว่ามอดนะ แล้วก็ปรับตัวอักษรให้มันเล็กๆลงอ่ะ เนี่ยมันอันนี้ก็เล็กเกินเนาะ โอเคยัง ก็ประมาณนี้แหละพออ่านได้ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันทึบ เอ้ยไม่ทึบ ช่างมันอันนี้มันเป็นความกว้างความสูง แล้วก็โค้งล่างข้อความ ก็ไปลองปรับกันดู ความทึบอันนี้ถ้ามันไม่มีแสดงว่าเกมเขาไม่ได้ใส่มาแล้วก็โอเคดีฮะ เกมไหนที่ใส่ผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคนะ มีหมดคือแบบตัดตัวนี้ออก เฮ้ย คุณผู้ชม เดี๋ยวผมกด ข้ามแป๊บนึง เอาอีกแล้วเกมมาเล่นผมละ ไว้เจอกันฮะ โอเค น่าจะไม่เจออะไรอีกแล้วนะ ก็คือเมื่อกี้ก็เปิดมาก็เอาเลย ฉันมีเรื่องที่ต้องทำมากมาย อ่ะ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกมแล้ว เมนูแล้วก็ save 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 ก็รอคืออะไร ไม่รู้นอนก็รู้อยู่ความฝัน แอนนี่ จะเพิ่งไปหาเข้านะฮะ ผมขี้เกียจดู ถ้าไหนเราเข้าไปแล้วมันก็จะ เป็นอันนั้นให้อ่ะ สี คำแนะนำเกี่ยวกับปีศาจ ทุกครั้งที่มีฉาก เฮสใหม่กับทดสอบคุณก็จะได้คะแนนปีศาจที่ซ่อนอยู่ด้วย และเมื่อคะแนนเพียงพอแล้ว เพิ่มขึ้นอัตโนมัติ เพราะงั้นถ้าคุณไม่สามารถคืบหน้าพลังปีศาจหรือความสามารถเพียงอ่ะ มันก็จะเพิ่มเองอัตโนมัติอ่ะ แต่ถ้าเรา ยังไงนะ ถ้าเราเพิ่มไปก่อนมันก็จะ ได้เร็วกว่า เปลี่ยนชื่อความสัมพันธ์เนื้อหาไม่ต้องอ่ะ อันนี้ก็คือเมืองไปเมืองนะ อุ้ย ผมเผลอกด กดกลับได้อยู่ สแตปตัวละครเนี่ย พลังเสน่ห์ ต้องกดไงอ่ะ กดค้างอ่ะ โอ้ my god มือถือนี่มันเล่นยากจริงๆ มันเอามาค้างไม่ได้อะ โทรศัพท์มันมีไหมก็ไม่รู้ รู้แต่อ่ะ มีเสน่ห์อะไรเนี่ยกัน นี่มีความแข็งแกร่ง คล่องตัวอดทน ต่อสู้อำนาจวิเศษ นักผจญภัยแรงเอฟ ก็คือเราไปกิลได้นะ Girl โอเค ข้างหลังมีอีกเพียบเลย บทบาท อ๋อ ที่เราเลือกตอนนั้นก็คือแม่บ้านเนี่ย คำใบ้ นี่ไง ควรจะรอและสังเกตเธอสักพัก ใช่ไหม นี่ไง ฉันควรคุยกับเธอ เกมนี้ก็โอเคแล้วแหละเนี่ย ควรไปเยี่ยมหลังจากไม่กี่วัน เนี่ย เห็นนี่ไหม เข้ามารอบแรกก็ใช่เลย โอเค ควรไปที่ห้องครัว เนี่ย พูดเรื่องงาน ตกลงสัญญา คุยเรื่องไร้สาระ ก็แนวเกมก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะครับ ร้านเสริมสวย หมดแล้วไปไม่ได้ ก็ไปไหน ไปกิว โอ้ คนเยอะเลย บทบาทมีตั้งแต่อะไรนะ เราอยู่แรง F อยู่เลย S หรือ F คือค่าที่ต่ำที่สุด โอ้โห S ไม่มี เรายังอยู่แรง F อยู่นะ อ๋อ แสดงว่า A โหดสุด โอเค ก็โรงเรียนไปยังไม่ได้ ซิตี้ ออกเหมือนกัน สปา ก็ กลับ เป็นม้าเลย โอเค มีสำรวจด้วยนะ เนี่ย โอเค ได้เวลาทำสมาธิ หน้าตายพระเอก ก็ข้อมูลนี่ไงความคืบหน้าการสำรวจ หาหญ้าเหลืองกรีนเบอร์รี่เห็ดสีชมพู แล้วก็อะไรอะคือเปลือกแดง ก็สำรวจเนี่ย ฮะ ไม่ใช่มั้ง โอเค มองหาสมุนไพรกรีนเบอร์รี่ฉัน ดูข้อมูลว่าพบอะไรหรือยัง อ๋อ กดสำรวจ อ๋อ ยังไม่ได้ มันก็สายไปแล้ว ออก ก็คือกลับไปโฮมแล้วกัน แล้วก็มานอน พอนอนแล้วก็กลับไปหาใหม่ quest guild เดี๋ยวผมจะมาพา โอเค สำรวจไปทางทิศเหนือ ทิศเหนือก็คือเหนือตะวันออก นี่ไง เจอกระเป๋า ทิศเหนือ เจอตัง ตะวันตก ตะวันออก เหนือ ก็ทำไปเรื่อยๆ เห็นไหม ดูดิ ผมกดมั่วยังเป็นแบบ2ใน3อะ กดออก ได้ เจออะไรนะ โอเค เมื่อครบแล้วใช่ปะ แบบภารกิจครบแล้วก็ไปกิ้วใหม่ เนี่ยต้อนรับการสำรวจ เนี่ย ก็เหมือนได้ quest ใหม่ปะ ไอเทม กลับมานี่ แต่ ยังอยู่ rank F อยู่เลย ก็ พวกนี้มันจะให้ทำกิลทำอะไรเป็นแบบ อย่างนั้นไปเรื่อยๆครับ ก็ ไปลองเล่นเอาเองฮะ สู้ๆครับผม แต่เกิร์ลปลดล็อกเพิ่มขึ้นยัง ก็มีขึ้นนี่ไง ฉันพบกระเป๋าของเธอสามารถ ก็ตามนั้นแหละครับผม เล่นให้สนุกกันฮะ มีอะไรทำเยอะแยะแน่นอนนะบ๊ายบาย